สวัสดีเจ้านี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ที่บ้านปงสนุกเนาะ นี่ ป่าเหวบ้านปงสนุกนะเจ้า เนี่ยที่น้ำท่วมมาเนาะ เฟิร์นจะให้พอ นั่นเขามาเกตถนนทำถนนใหม่นะเจ้า นี่ ทำใหม่หมดเลยข้างในมันก็เป็นอลังอ่างเลย แถวเนี้ย เนี่ยเจ้า ป่าเหวบ้านปงสนุกนะเจ้า นั่นนะที่น้ำมันท่วม มาเริ่ม มาเยี่ยมมายาม เนี่ยเนี่ยเจ้าแต่ว่าน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมมาถึงหั่น ตรงนี้ก็ท่วมหมดเลยนะเจ้าเนี่ยแต่มันแห้งแล้ว ปุ่นนะตั้งไหนจะเป็นไอ้เมม เนี่ยเจ้าจะเป็นปลาเฮววันนี้เฟิร์นจะอาจจะพา เดินหลบเนาะไปทางปุ่นน้ำนัก เฟิร์นจะพาอ้อมออกไปนะเจ้า ตรงนี้จะเป็น ปลาเฮวบ้านปงสนุก อยู่ที่อำเภอจุนนะเจ้า อยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะเจ้า ก็ บ่ไกลหมู่บ้านเท่าใดตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนนะเจ้า อืม เดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาอ้อมไปเนาะ พาเดินเลาะไปนะในห้องนะฮั่นน่ะจะเป็นหนองน้ำนะเจ้า เฟิร์นก็จะพาเดินแอวเนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่ไอ้ของหมู่บ้านที่สีเข้าโรงสีเข้านะเจ้า ของหมู่บ้าน หมู่บ้านปงสนุก พาเดินแอวไปตัวเนาะ ก็เลิกเลิกจากงานละ นี่ก็จะเป็นป่าตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะเจ้าเนี่ยฮะ ที่น้ำมันท่วมอ่ะ เนี่ยที่น้ำมันท่วม ก็จะเป็นป่าเป็นน้ำ ตรงนั้นก็จะเป็นป่าเหวนะเขตป่าเหวนะเจ้านั่นนะ เขตป่าเหวไปสุดพุ่นนะเจ้า นั่น มันจะเป็นอันโกดกระดูก นะตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นเขตของป่าเหวหมดเลยนะเจ้า นะที่รถไปนั่นน่ะ จะเป็นเขตของป่าเหวหมดเลย กับบริเวณรอบข้างกะ เนี่ยที่น้ำมันท่วม น้ำท่วมโกดกระดูก นะเจ้า บริเวณรอบข้างก็จะเป็นกลางตรงนะเจ้าน้ำมาเหมาะ ธรรมชาติดีดี นี่ พาชมธรรมชาติด้วย เวลากับประมาณ สิบสามนาฬิกาเอ้สิบห้านาฬิกาแล้วนะเจ้าเนี่ย อู้พิษสมาเตอะ แต่เฟิร์นเลิกงานแล้วเนาะ นี่จะเป็นดงปลาหิวนะเจ้า เลิกงานแล้วก็เลยเลยมา เนี่ยก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมพอเนาะ เนี่ยน้ำมันจะท่วมนะเจ้า เนี่ย บริเวณนี้จะเป็นหนองน้ำหมดเลย เข้าไปในพุ่นที่ว่ามีโกดกระดูกอยู่ฮะน่ะ โกดเขาจะอยู่ตั้งในพุ่นนะเจ้า น้ำมันก็ยังท่วมไปถึงอยู่นะเจ้า ตรงนี้จะเป็นเขตป่าเหี่ยวของโป้งสนุกนะเจ้า บริเวณรอบข้าง เป็นกลางตรง กลางตรงแล้วก็หมู่บ้าน เหมาะนี้นะเจ้า เย็นเย็น ฝนก็จะพาพอเนาะ นี่ เนี่ยเจ้า เนี่ยท่วมมาพดเพ่นะเจ้า น้ำมันท่วมนักไปเหี่ยวตรงเนี้ย จะเป็นหนองน้ำ บริเวณหนองน้ำของบ้านปงสนุกนะเจ้า เนี่ยเดี๋ยวอันท่านจะเป็นเมม ตรงนี้จะเป็นทางมันออกไป บ้านสันหลวงได้นะเจ้าบ้านสันหลวงบ้าน ปงสนุกได้หมด เนี่ย นี่ เขตกันมาถึงตรงกลางนานี่นะเจ้า มันบริเวณกลางนานี่ฝนก็จะเข้าไปนะ ตรงนี้จะเป็นเมมนะเจ้า มาเด้อมาเยี่ยมมายาม ไม่ได้มาลบหลู่นะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมพอ นะเจ้าตรงนั้นก็จะเป็นเมมนะเจ้า ก็บ่จะกลัวอย่างกลัวต้อ กลัวต้อกลัวแตนเพราะว่าหน้าฝนนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นเมม หมาเห่าอ่ะ อะหยางเฮาอะหยาง เฮาอะหยางเอ้ย บ่ได้ยะหยังบ่ได้ยะหยังมาถ่ายคลิปมาได้ เนี่ยเฝ้ามีมาเฝ้าตัวเองน่ะเจ้าฮะ ใส่มาจอน เนี่ยเจ้าคลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวอินนะเจ้าขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้าขอบคุณเจ้า